โอ้ โอ้ โอ้น้ำกระจาย ดูครับดูคนครับ คนสู้กับปลาครับ
คนกับปลา
คนกับปลาสู้กันครับ
เดี๋ยวกันดิพี่รอกิโลรอกิโล
ปลาเป็นฝูงครับ
เดี๋ยว รอกิโล
ดูครับ
ไหน
พี่ว่า
200ไม่เป็นไรค่าแรง ตอนนี้เสียงดังมากเลยนะเพราะไม่ให้ลงน้ำ
<laughs> ประมาณกี่โลพี่ เห็นแต่หลังนี่
เห็นแต่หลังก็น่าจะประมาณ120 130 พี่
120 มาจากประสบการณ์นะครับผม
เพราะว่าปลามันไม่อ้วน
ไม่อ้วนครับ
ใช่ปลาไม่อ้วน สมตัว
ขาแล้วครับพี่ถอยหน่อย
อ่า รับดีกว่า รถมา9,000ปลาได้3ตัว
ดูแต่หางครับ ว่ามีปลาบึกสีชมพูไม่พอมีปลาบึกสีม่วงด้วย
เท่าที่มองไม่มีแน่
<laughs> พี่เกียรติบอกถ้าที่มองไม่มีแต่ชาวบ้านบอกว่ามีปลาบึกสีชมพูกับสีม่วงนะครับมาดูครับจะเป็นยังไงปลาบึกสีชมพูกับสีม่วง นี่ครับมาดูวิธีการ ขึ้นปลานะครับของทีมงานบอตกปลาบ้าบนนะครับ ปลาบึกไซร้อย ไปแล้วครับเป็นการเคลื่อนย้ายปลานะครับไปชั่งแล้วก็ขึ้นรถนะครับ เดินทางไปสุพรรณไปนครปฐมแล้วแต่จะเอาไปนะครับตอนนี้ปลาเป็นๆนะครับปลาบึกยักษ์
ลงมาดิเฮ้ยเวฟ
นะครับตัวแรก ยักษ์ตัวแรกครับขึ้นไปแล้ว 6-7 คนโอ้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 6-7 คน โอ้โอ้6-7 คนสู้ครับโอ้โอ้กระจายหมดโอ้โอ้โอ้โดนตีหมดครับโอ้โอ้ช็อตเด็ดครับโอ้ เอาใหม่ครับเมื่อกี้ พลาดไปครับโดนดีดครับแรงมากใหญ่มากนะครับ100 กว่าบวกนี่อะไรเงี้ยครับปลา ทั้งใหญ่ทั้งแรงครับตอนนี้10 คนนะครับ10 คนครับ10 คนหาม ดูครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับมาดูครับเราไปลุ้นกันนะว่าน้ำหนักจะกี่กิโลครับตัวนี้ขึ้นไปแล้วครับตัวแรก เมื่อกี้โดนดีดไปแล้วครับ ไปครับตามไปครับแล้วครับ ตามไปครับตามไปครับ ดูน้ำหนักกันครับ
กดห่างไว้กดห่างไว้นะลูก ตะเบียบตะเบียบตะเบียบเอาหนึ่งสองไปเร็ว120
120 โลครับตัวนี้120 โลครับ10 คนหามครับ120ไปแล้วครับ120 คนหามเป็นการถนอมปลาครับโอ้ โอ้ลงไปแล้วครับโอ้ลงมาแล้วครับ มาก ดูครับ เอาแล้วครับกอดอีกแล้วครับ1 ตัว โอ้กอดแล้วครับโอ้น้ำกระจาย
ปลาใหญ่ไม่น่ากลัวกลัวปลาเล็ก
กำลังหุ้มครับใช้ผ้าห่ออยู่ครับ ใช้ผ้าห่อกอดล็อกแล้วก็ใช้ผ้าห่อนะครับจะได้ไม่ให้ตื่นครับปิดตาไว้ ปิดหัวปิดตาไว้ครับ ใหญ่ครับ 4-5 คนหรือ10 คนโดนดีด กระจายหมดครับ ใหญ่มากๆปลาไซส์นี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ20 ปีถึง30 ปีนะครับอายุ20 ถึง 30 ปีเลย ดูครับดูดีครับ
คนละตัวใช่ไหมตัวนี้
ดูครับจะได้กี่ตัวครับ
อยู่แล้วไม่อยู่ เอาไม่อยู่
โดนดีดกระจายกันไปหลายคนเลยครับ
บอกว่าไม่ได้อยู่นะ
มาครับ ตัวนี้ครับ จะขึ้นได้หรือเปล่าครับ
ข้างกันนะ ให้มันตะแคงข้างกันนะ
ต้องมีเทคนิคครับ เทคนิคในการยกนะครับ จะ คว่ำหรือตะแคงหรือจะไงครับ เอาครับมาดูกันครับจะขึ้นได้ไหมครับ10 กว่าคนครับ ไปครับ10 กว่าคนครับ ครับผู้ชมก็เยอะครับไปแล้วครับไปครับ ครับปูใหญ่มาก หางใหญ่มากดูแต่หางครับ โอ้โหใหญ่มาก ขึ้นไปครับบอลลูนตัวนี้ครับกิโลครับไปครับไปครับ ใหญ่มากใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับ ใหญ่กว่าเมื่อกี้นะครับเพราะว่าโอ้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 ใหญ่มากครับใหญ่มากตัวนี้ ดูแต่หางครับดูแต่หางครับพอจับหางสัมผัสหางเลยสัมผัสหางเลยดูหางครับใหญ่มากใหญ่กันหางเงือก
เอาหนึ่งสองไป
ไปครับ
138
โอ้138ใหญ่กว่านี้ครับโอ้138
รู้เรื่องพระต้องพูดนะ
8ครับ
เดี๋ยวคือขายอ่ะเมื่อกี้ปลาเนี่ยเกือบหล่นนะ
ใหญ่
ขายต้องสูงไม่ต้องกระทุนค่อยๆเมื่อกี้เนี่ยเกือบหล่นเลยปลา
ดูเหี้ย ใหญ่กว่ามืออีก
ไม่ระวังท้ายรถก่อนวางท้ายรถก่อน
ประสบการณ์จาก พี่จิ๊บ
เอาแล้วตั้งท้าให้ดี
นะครับใหญ่มากๆครับ ต้องอาศัยประสบการณ์ครับ และคนและประสบการณ์
แล้วผ้ามันไปตามที่แต่ปลาไม่ไปมันน่า ดันตูได้ดันตูไปดันตู
ไปครับ
เอาเดินมาครับ
โอ้ ครับดูหางครับหางเลยรถนะ ชีวิตรถบอสหรอมันเป็นหางเลยรถ ไปครับตัวที่3ครับไปครับตัวที่3ครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ3ไม่เท่าไหร่ครับ ดูแต่หางครับไม่ค่อยเท่าไหร่ดูแต่หาง
เอาหนึ่งสองสามไปเลย123ไป
เอา123กิโลครับ
เฮ้ยพากินเหมือน
ไปครับ ดูแต่หางฮะเยอะใหญ่มาก อันนี้จะไปปล่อยต่อนะครับปลานี้จะไปปล่อยต่อปล่อยลง ปึ๊บโอ้ ใหญ่ครับใหญ่มาก มา อันนี้ตัวที่เท่าไหร่สามหรือสองเอ้ยสามหรือสี่
3ครับขึ้นไป3แล้วครับ
ขึ้นไปสามเป็นตัวที่สี่ใช่ไหม ตัวที่สี่ครับ ขึ้นไปสองเสียดายเสียดาย มีหลุดไปด้วยครับไม่รู้ไอ้ตัวหลุดจะขนาดไหนครับ ยังเหลืออีกครับเล็กใหญ่ก็อีกเพียบครับ
ตัวนี้ ที่ดิ้นหลุดน่ะ
นะครับ ดูแป้งคนดังดีกว่า
ขึ้นเลย
เออมา
อ้าวลบหน่อยเร็วลบนะลบหน่อยเร็วลบหน่อยเร็ว
ตัวที่สี่จ้า
ตัวที่สี่แล้วมา
ให้เสียงพี่เข้ากล้อง
ได้
มันจะได้ดึง
ได้มาแล้วตัวที่สี่ นี่นะครับตัวที่สี่ของวันนี้
ตัวที่สี่มาแล้วค่ะตัวที่สี่
1 2 3ไป98
ไม่มากครับวันนี้ไม่มาก 98
มา2 2 92
98 โล
ขึ้นตัวที่สี่แล้ว
ตัวที่สี่
ใจชื้นขึ้นมายังครับ
ก็โอเคนะครับได้มาครึ่งทางแล้ว
ครึ่งทางแล้วใจชื้นมาระดับหนึ่งแล้ว
แต่ยังไม่เจอสีชมพู <laughs> โอ้ยนี่ไง <laughs>
ไม่ใช่ไอตัวหงายท้องเมื่อกี้หรือเปล่าสีชมพู โอ้ใหญ่มากครับ ครับมาอีกตัวครับ ตัวที่ห้าครับตัวที่ห้ามา ตอนนี้5ตัวครับ
ได้ พี่ได้กำไร ไม่ลบ ปล่อยยัง เฮ้ยไม่ได้
นี่ตีตัวที่ห้าตี
ปล่อยเลย105 โล
105 โล ร้อยขึ้นร้อยขึ้น อีกน้องหนึ่งมีกี่ตัวครับ
8เหมือนกันครับ
8ตัวเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าลงบ่อละ8
บ่อละ8ตัวไอ้แต่มาปล่อยตั้งแต่สมัยรุ่นพระเทพปล่อยวะครับหรือไง
ปี34
34แล้วอ๋อพระเทพใช่ไหมครับ
34 ปี
พระเทพมาปล่อยเองเลยไหม
ไม่แน่ใจครับเพราะว่าช่วงนั้นเกิดไม่ทัน
ไม่แน่ใจอ๋อ โอ้ เออมันจะเป็นไซส์กลางครับ จะเป็นไซส์กลางครับ เป็นไซส์กลางๆไซส์ประมาณ20-30นะครับ มี40นะครับ ไซส์100ขึ้นไปหลายตัวแล้วครับ มันจะเป็นไซส์กลางปล่อยรอบหลังนะครับ ปลาจะปล่อยหลายรุ่นหลายรอบนะครับ ดูครับ โอ้ นี่ครับ อยู่ในหนองนี่ครับ ของหมู่บ้าน นะครับ ดูครับดูครับ โอ้โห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  โอ้โห โอ้โห อืม ดูครับดู ดูครับ